พร้อมแล้วแนวยิงกระสุน1ซองบรรจุขึ้นลำครับ อย่าลืมนะครับปฏิกิริยาตอบสนองเมื่อกระสุนหมดรีบทำให้ไว เรายิงพร้อม เริ่มยิง รีบเปลี่ยนซองครับรีบเปลี่ยนซอง อย่ามัวดูผลงานรีบเปลี่ยนซอง
อยู่ดีละ หายจับ
แนวยิงปลดซองกระสุน ลดสไลด์ลงในยิงไปข้างหน้าเก็บปืนใส่ซอง นะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีหลายๆคนเลยนะครับเกือบเกินครึ่งครับเกินครึ่ง ประมาณ 60-70% กระสุน2นัดครับ แนวยิงกระสุน2ซองซองละ1นัดบรรจุใส่ซองกระสุน อย่าลืมนะครับยิงนัดแรกไปแล้วเนี่ยรู้ว่ากระสุนหมด ไม่ใช่ยืนมัวดูเป้าอยู่ว่ายิงไปโดนตรงไหนรีบแก้ไขเหตุติดขัดก่อนนะครับแก้ไขเหตุติดขัดก่อน แนวยิงกระสุน1ซองบรรจุ